สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่เกม 7บาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เรายังคงอยู่กับ PVP ในโหมด Chaos นะครับ ซึ่งทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้เนี่ย จะเป็นทีมที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับคลิปก่อนหน้านะ เพียงแต่ว่าผมจะมีปรับเปลี่ยนเล็กน้อยครับ โดยตัวละครที่ใช้ในรอบนี้ 2 ตัวที่เหมือนเดิมเนี่ยจะมีเป็นดัตลอตเวย์นะครับกับ merlin ว่ายน้ำส่วนอีก 2 ตัวที่ผมเปลี่ยนเนี่ยผมจะเอาโกเทอร์เฟสออกนะครับใส่เป็น King Valentine แทน เพราะ King Valentine มันสามารถ boost stat ให้ตัวละครเหล่า 7 บาปนะครับ ที่เป็นสีแดง สีฟ้าแล้วก็สีเขียวได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วน sup ตำแหน่งสีรอบนี้ผมก็เปลี่ยนด้วยครับ เพราะถ้าเราใช้ ram เหมือนเดิมเนี่ยมันจะไม่คุ้มนะครับ ตัวละครเผ่าไม่ระบุ เราเหลือเพียงแค่ merlin ว่ายน้ำตัวเดียวนะ ตำแหน่งที่ 4 ผมก็เลยใส่เป็นกิลทันเดอร์เขียว เพื่อเน้นความถึกแทนนะครับ และสำหรับอาหารที่กินนะครับ ทีมนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันเพื่อนๆอาหารที่กินในรอบนี้นะครับผมจะไม่กินเป็นเพิ่มพลังต่อสู้แล้วเพราะทีมเราถ้าไม่ได้เจอของแปลกๆ ส่วนมากทุกทีมมันจะกินหลบอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นค่าพลังของเราเนี่ยโอกาสที่จะเริ่มก่อนมันเยอะอยู่แล้ว ผมก็เลยจะเลือกเป็นเมนูเพิ่มพลังโจมตีเลยครับ แต่จริงค่าพลังทีมนี้ของผมก็ไม่สูงมากนะ เพราะว่า King Valentine ผมอ่ะมัน ulti มันไม่เยอะนะครับ รู้สึกว่า ulti 1เองมั้ง พลังต่อสู้ทีมตอนนี้มันก็เลยอยู่ที่ 288,080 นะครับ ซึ่งสไตล์การเล่นทีมนี้มันก็ใกล้เคียงทีมเดิมนะสำหรับคนที่ไม่มีโกเทอร์เฟนครับ อาจจะมาลองทีมนี้ก็ได้ แต่ถึงยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูทีมนี้กันก่อนว่าความสามารถมันจะประมาณไหนนะครับ โอเคก็ถ้าพร้อมมา 3 2 1 ไปครับ โอเคครับ มาทีมแรกนะครับ โอ้โห เรามาเจอแปลกๆเลย อันนี้ทีมลูกผสมเลี้ยงราชาเทพอสูรโคตรๆนะ เอาจริงสำหรับทีมเซตเราเนี่ยค่อนข้างแพ้ทางราชาเทพอสูรพอสมควรเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเน้นโจมตีเป็นเอทรอซ่าแล้วกัน เฮ้ยหรือนาโอฟูมิดีนาโอฟูมิดีกว่า อ่ะไปครับ2ใบนะครับ เดี๋ยวผมเอา merlin เปิดเลย
いい標本になりそうだ。
โอเค ไปเลยคิง แปะนี่ครับ <laughs> เอาจริงคือคิงวาเลนไทน์มันแรงเพื่อนๆ ขอแค่มีตัวแปะ debuff นะครับ คือมันแรงมาก โอเคเขาทอนแล้วนะครับนาโอฟูมิ ไม่เป็นไรได้อยู่ merlin เรา การ์ดขึ้นเยอะ เดี๋ยวตาหน้าเนี่ยราชาเทพอสูรเขาจะได้รับ buff อยู่แล้วนะอันนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึงเพราะฉะนั้น ผมหวดไปเลยดีกว่าคิดว่ายังไงก็คงไม่ตายหรอกแต่แบบ หวดไปเลยแล้วกันครับไม่อยากคิดมากนะไป โอเคแรงอยู่นะ ไปเลยคิงเชื่อมั่น ตายไหม โอ้โหเดี๋ยวขาดนิดเดียวเพื่อนๆเรียบร้อยครับนาโอฟูมิบินนะ ที่ถูกเนี่ยผมต้องเล็งราชาเทพอสูรไว้นะเมื่อกี้ ก็จบแล้วนะพลาดมากตรงนี้แต่เขาก็มีการราชา2ใบนะ ลาก่อน merlin เรียบร้อย merlin โอ้โหดัดไปอีกตัวปะเนี่ย เอาไม่เล็งดัด น่าจะบอดแล้วมั้ง โอเค ถ้าเล็งดัดนี่ผมน่าจะบินแล้วนะครับทีมนี้ <laughs> ไป ปิดเกมครับ เรียบร้อย ก็อย่างที่บอกไปนะครับทีมเราเนี่ยค่อนข้างแพ้ทางทีม ราชาเทพอสูรพอสมควรนะดังนั้นรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนหน่อยจากอาหารเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมจะกินเป็นอาหารเพิ่ม ป้องกันขีแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันจะช่วยให้ผมยืนไหวมากขึ้นหรือเปล่านะ โอเคมาลองดูครับ โอเค ราชาเทพอสูรอีกแล้วนะครับเอาจริงตอนนี้เนี่ย ทีมลุงเทียมันหายไปแล้วเพื่อนๆมีแต่ราชาเทพอสูรเกือบทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวผมพูดไปเลยดีกว่า merlin ครับ แล้วก็คิงเหมือนเดิม
いい標本になりそうだ。
จัดมา โอเคหลบหลีกนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ เราเน้นราชาเป็นหลักนะรอบนี้ โอเคเดี๋ยวรอบหน้า ถ้าเขามี skill หมู่มาเดี๋ยวผมตัด heal 2ใบแล้วก็คิงเลย ตีมาไหม เหมือนจะไม่ โอ้โหไม่หวดเว้ย ไม่เป็นไรครับ เขาไม่หวดผมหวดเอง ไปครับ คิดว่าอาจจะเก็บได้อยู่ ตายไหมถ้าตายนี่คือเอาเรื่องอยู่นะ แปะ <laughs> ไม่ตายแน่เลยทีเดียวแน่ๆ โอเคสวยครับเรียบร้อย โอ้โหดูกิลทันเดอร์50 <laughs> อยู่เลยนะตานี้โชคดีด้วยนะครับการดัดมันขึ้นมือ2ใบนะ เรียบร้อยครับ โอเคครับ รอบนี้เรามาเจอทีม Ultimate escanor เพื่อนๆ เอาจริงผมว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวสุดแล้วนะ ทีมนี้ ถ้างั้นเดี๋ยวผมหวดเลยครับ แล้วก็ merlin 2ใบนะ ไป หรือเน้นลูเดียสดิ แต่ว่ายังไงก็คงต้องเน้นป่าหรือเปล่า ลูเดียสก็ได้ เอ้ยเดี๋ยว โอ้โห เขาไม่ใช้ไอ้นี่หรอวะเนี่ย
いい標本になりそうだ。
โอ้โห แต่ว่าเขาถึกนะ ถึกเอาเรื่องเลย ลูเดียสนี่คือไม่ลงเลยเลือด เอาจริงผมกลัวป่าเก็บเกรดครบเนี่ยแหละ เพราะถ้าป่าเกรดครบเขาตบได้นะครับ แรงมาก โอ้ โอเค ตัดฮิวนะครับ สวยงาม เหมือนเดิม เดี๋ยวผมต้องใช้ merlin 2ใบนะ ตัดฮิวไว้ก่อน แล้วก็ merlin 2ใบครับ โอเค
いい標本になりそうだ。
อย่างน้อยตานี้ป่าเขาก็คงใช้ตบไม่ได้มั้ง ยกเว้นลูกไฟ โอเค การ์ดหมู่เราค่อนข้างดีด้วยนะ โคตรเจ็บ <laughs> โคตรเจ็บ มีอีกลูกไหมเนี่ย ไม่มีครับ สวยงาม เอ้ย โอเคนะ อุฟูมินะครับ อันติมา แต่คิดว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมใช้แบบนี้ครับ แล้วก็ เอาไงดี พี่ดัตเก็บได้ไหม อาจจะได้นะ แต่เก็บได้เขาก็อันติได้อยู่ดีนะ เพราะเกตมันไม่ได้ลดนะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาคิงเบิลเลยดีกว่า ไป damage 3เท่า แพ้ <laughs> เรียบร้อย แพ้มังกรองกลมกิ้งนะครับ โอเคนะ โอฟูมิเหลือตัวเดียวนะ ตัวสุดท้ายเขาเป็นกิวเขียวนะครับ ผมว่ารอเวนผมโดนแน่ๆ ตั้งท่าละ ใครจะไป เรียบร้อยลอดเวน ตายไปเนี่ย ลอดเวน โอเคไม่ตายครับ จบมา เรียบร้อยศัตรูยอมนะ
まるで夢みたいだ。
ก่อมาตาสุดท้ายครับ โอ้โห ราชาเทพอสูรนะครับ เอาจริงลุงเทียไปไหนวันนี้ <laughs> ลุงเทียไม่เจอเลย ก็เดี๋ยวผมเน้นราชาเลยแล้วกัน ไปครับ merlin 2
いい標本になりそうだ。
อย่างน้อยก็ตัดเกตไม้ตายแล้วก็ห้ามเขาโจมตีนะ แพะ เอาจริงคิงเขียวนี่มันดีจริงๆเพื่อนๆ <laughs> มันแรงมากเลยนะ อันตินี่ไม่ได้ใช้เลยนะ ก็มาหวดให้ถึงพี่ดัดหน่อยได้ไหมอะ น่าจะไม่ถึง ถ้างั้นเดี๋ยวผมเบิ้ลคิงเลย ใช้คิง2อัน โอเคครับ เขาเคลียร์การนะ มา ไป ลุยครับ ลุยลุยลุย เอาหน่อยทุกคน มากะลอนกลมกิ้ง ผมว่าเก็บได้2อะจริงๆ ตายปะ <laughs> ตายไหมราชา ราชา โอเค สวยครับ เรียบร้อย <laughs> กลายเป็นเหลือเอโทซ่าตัวเดียวนะ ผมว่าเขาต้องยอมแล้วล่ะ ตัวสุดท้ายนี่ตัวกัน3ตัวเลยนะครับเรียบร้อย
羽が生えてる。まるで夢みたいだ。
โอเคครับ ก็สำหรับคลิป PVP วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีโกเทอร์เฟสนะครับ เพื่อนๆลองหยิบ King Valentine มาใช้ดูก็ได้นะ ปีกจิ๋ว King Valentine เป็นอะไรที่ combo ได้โคตรดีกับดัต LR เลยเพื่อนๆ ต้องลองดูนะครับ ถึงจะรู้นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめ。